ทำงานประจำก็ต้องถูกหักเงินเดือนส่งประกันสังคมทุกเดือน เราควรจะเข้าใจสิทธิของเรานะคะดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจัง Station คุยกันวันละนิด เพราะว่าชีวิตเรามันมีเรื่องมากมายที่เกิดขึ้นค่ะ หลายๆคนนะทำงานประจำอาจจะทำงานบริษัททำงานโรงงานนะ แล้วเราก็ถูกหักประกันสังคมทุกเดือนเลย แต่เราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าประกันสังคมเนี่ยคืออะไรวันนี้เรามาคุยกันเรื่องประกันสังคมทำความเข้าใจกันดีกว่านะว่าภาพรวมของประกันสังคมเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ประกันสังคมก็คือการสร้างหลักประกันในชีวิตให้กับคนทำงานละค่ะ ที่เข้าร่วมกับประกันสังคมนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆในชีวิต เพราะว่า ชีวิตมันไม่แน่นอนเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย อุบัติเหตุนะคะ หรือมีเรื่องของการคลอดบุตรนะ ว่างงานรวมไปถึงตอนที่เรา ชราภาพแล้วทำงานไม่ไหวด้วยค่ะ ทีนี้ เขาก็มีหลักคิดอยู่อย่างนี้นะคะ ประกันสังคมเนี่ยเป็นเรื่องของการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขให้กับ สมาชิกหรือผู้ประกันตน โดยลำดับแรกเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับคนทำงานประจำลูกจ้างที่มีรายได้นะคะ แล้วก็ส่งเงินสมทบเข้าไปในระบบของประกันสังคมก่อนแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ขยายให้มันครอบคลุมออกไปถึงคนที่ ทำงานเป็นลักษณะฟรีแลนซ์ไม่ได้ทำงานประจำทำงานอิสระด้วยก็เป็นลักษณะแรงงานนอกระบบละค่ะที่ก็จะเข้าไปครอบคลุมด้วยนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย แนวคิดของเขาก็คือต้องมีการส่งเงินสมทบด้วยโดยจะมี 3 ฝ่ายหลักๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือนายจ้างนะคะ ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนและก็รัฐบาลค่ะ ต้องเข้ามามีส่วนร่วมนะ ทีนี้สำหรับคนที่ ทำงานเป็นครั้งแรกเนี่ยท่านผู้ชมหรือ นักศึกษาซึ่งจบใหม่แล้วทำงานเนี่ยนะก็ต้องพอเราเข้าไปทำงานในบริษัทหรือว่าในองค์กรในโรงงานอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องให้เราเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน ของประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยนายจ้างนะที่มีลูกจ้างทำงานในสถานประกอบการตั้งแต่1คนขึ้นไปอะค่ะต้องแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน ให้กับลูกจ้างภายใน 30 วันค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปทำงานใหม่นะสมมติไม่เคยทำงานที่ไหนเลยเนี่ยพอเราเข้าไปทำงานปุ๊บในบริษัทหรือว่าในโรงงานอะไรเนี่ยเขาก็จะมีฝ่าย ที่เรียกว่า ทรัพยากรบุคคลหรือว่า HR หรือฝ่ายบางที่ก็เรียกว่าฝ่ายบุคคลหรือถ้าสถานประกอบการที่เล็กหน่อยก็อาจจะเป็น ฝ่ายนายจ้างเขาก็อาจจะมี ส่วนงานที่ดูแลอาจจะเป็นธุรการหรือนายจ้างก็จะทำเองก็แล้วแต่ก็คือจะให้เราขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ละค่ะแต่คนที่เคยทำงานมาแล้วน่ะ ก็อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วนายจ้างเขาก็จะทำเป็นเหมือนกับ report ส่งไปให้ประกันสังคมว่าเรามาเริ่มงานใหม่ที่ทำงานนี้นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขึ้นทะเบียนค่ะต่อไปเป็นเรื่องเงินสมทบของผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบ มาตรา 33 ก็คือจะต้องจ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมเนี่ย ลูกจ้างหรือว่าผู้ประกันตนเนี่ยจะต้องจ่าย 5% ของค่าจ้างนะคะ โดยเงินที่มาคำนวณค่าจ้างเนี่ยจะต้องไม่เกิน 15,000 บาทนะคะก็คือสูงสุดเราก็จะจ่ายกันอยู่ที่ 750 บาทต่อเดือนละค่ะทีนี้นายจ้างเองเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินสมทบด้วยลูกจ้างจ่าย 5% นายจ้างก็ต้องจ่าย 5% ค่ะแล้วนายจ้างก็ต้องนำเงินสมทบส่วนนี้ ส่งให้กับประกันสังคม ทุกๆเดือนเลยค่ะซึ่งสำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะทำหน้าที่ในการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมอันนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยนายจ้างยังจะต้องส่งเงินเข้ากองทุนทดแทนด้วยซึ่งเป็นกองทุนที่ดูแลโดยสำนักงานประกันสังคมเหมือนกันแต่ว่ากองทุนนี้เขาไว้ดูแลลูกจ้างในกรณีที่ ประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยจากการทำงานค่ะโดยนายจ้างเนี่ยจะเป็นคนส่งเงินสมทบฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะแต่ในคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องกองทุนประกันสังคมค่ะซึ่งเราถูกหักลูกจ้างถูกหักไป 5% และนายจ้างก็ถูกหัก 5% ตามกฎหมายเนี่ยนะคะซึ่งประกันสังคมเขาไปดูแลบริหารจัดการเสร็จแล้วเขาก็ จะแบ่งเงินเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นสัดส่วนเพื่อจัดเป็นสวัสดิการให้กับ บรรดาลูกจ้างหรือผู้ประกันตนในมาตรา 33 นะคะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 7 กรณีค่ะซึ่งเขาจะดูแลเราก็คือกรณีที่เราเจ็บป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุนะคะกรณีที่ 2 ทุพพลภาพ 3 คลอดบุตร 4 สงเคราะห์บุตร 5 เสียชีวิต 6 ว่างงานและ 7 ชราภาพค่ะก็จะเป็น สวัสดิการที่เขาจะครอบคลุม ทั้ง 7 อย่างเนี่ยนะคะทีนี้การที่เราจะใช้สวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์ทั้ง 7 อย่างเนี่ยเราต้องมีทำงานใหม่เนี่ยเราต้องมีระยะเวลาในการส่งประกันสังคมมาช่วงหนึ่งเราถึงจะเริ่มใช้สิทธิประโยชน์ได้นะคะเช่นการเจ็บป่วยเนี่ยต้องจ่ายมาแล้ว 3 เดือนย้อนหลังไป 15 เดือนมีการจ่ายมา 3 เดือนทำไมต้อง 3 ใน 15 เดือนเหรอคะก็มันจะมีผู้ประกันตน คือคนที่เป็นลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วเนี่ยเขาเคยส่งประกันสังคมมาแล้วไงคะแล้วก็อาจจะเว้นช่วงหยุด ส่งประกันสังคมมาตรา 33 มาสักอาจจะปีนึงแล้วกลับมาทำงานต่อเนี่ยเขาก็นับไปมีส่งมาแล้ว 3 เดือนย้อนหลังไป 15 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกพลภาพเนี่ยก็ต้อง 3 ใน 15 เดือนนะคะ คลอดบุตรต้องส่งมาแล้ว 5 ใน 15 เดือนค่ะ การรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ เดือนละ 800 เนี่ยก็ต้องส่งประกันสังคมมาแล้ว 12 เดือนจาก 36 เดือนนะคะ คือในย้อนหลังไป 3 ปีแหละส่งมาแล้ว 12 เดือนนะคะ ว่างงานกรณีว่างงานเนี่ยก็ต้องส่งเงินมาแล้ว สมทบมาแล้ว 6 เดือนจาก 15 เดือน ก็คือถ้าเกิดเราว่างงานแล้วเราขอเงินชดเชยการว่างงานเนี่ย ถ้าเราเคยส่งประกันสังคมมาแล้ว 6 เดือน นับย้อนหลังไป 15 เดือนเนี่ยก็โอเคเราก็เบิกเงินชดเชยการว่างงานได้นะคะ กรณีที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือเป็นผู้ประกันตนเดือนแรกก็จะได้สิทธิประโยชน์อันนี้เลย แล้วก็ ในส่วนของสิทธิประโยชน์ชราภาพตั้งแต่เดือนแรกที่เราส่งประกันสังคมค่ะ ก็จะมีเงินสะสมไว้สำหรับ กองทุนชราภาพของเราเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือภาพรวมของประกันสังคมมาตรา 33 ถ้าว่าไปมันก็เป็นเหมือนกับภาคบังคับเนาะสำหรับพนักงานประจำสำหรับคนทำงานประจำ นี้เรามาดูประกันสังคมมาตรา 39 ค่ะ ซึ่งมันเหมือนกับ เลือกได้อะจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ก็คือมันเป็นภาค 2 ของมาตรา 33 เพราะว่าคุณสมบัติของคนที่จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยจะต้องเคย ส่งประกันสังคมในมาตรา 33 มาแล้วอย่างน้อย 12 เดือนค่ะ และลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ที่ทำมาตรา 39 ต่อนี้ก็เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ต่างๆเอาไว้นะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์ก็จะคล้ายกับมาตรา 33 เลยนะคะ แต่ว่าจะเหลือเพียง 6 กรณีก็จะขาดเรื่องของการว่างงานไปค่ะ ก็มีบางคนซึ่งลาออกจากการทำงานประจำงานแล้วมาทำงานอาจจะทำงานของตัวเอง หรือว่าทำงานฟรีแลนซ์ก็สามารถจะมาส่งมาตรา 39 ได้ค่ะ ส่วนประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ยก็จะเป็นสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ ที่ทำงาน อาชีพอิสระทำงานฟรีแลนซ์แล้วก็ไม่เคยทำประกันสังคมมาก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ค่ะ ก็เป็นข้อมูลทั่วๆไปของประกันสังคมนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะพี่คิดว่าถ้าเราเข้าใจเรื่องประกันสังคมเอาไว้ก็เป็นประโยชน์ดีค่ะ อย่างพี่เนี่ยตอนที่พี่ทำงานอะใหม่ๆ พี่ไม่เข้าใจเลยนะคะ เรื่องประกันสังคมแล้วก็ไม่สนใจเลย เพราะว่าที่ทำงานเราก็มีประกันหมู่ อะไรก็เบิกได้จากประกัน เพราะฉะนั้นประกันสังคมก็เลยไม่ได้สนใจแต่จริงๆแล้วมีประโยชน์มากเลยล่ะค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสบายจังด้วยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ